ขึ้นเรื่อยๆ
มันเป็นการปรึกษากันมากกว่าครับหมายถึงว่าพอเรามีเรามีข่าวเรื่องเรื่องแบบว่าเออเขาเจออะไรมาบ้างหรือแบบมันทำให้อย่างพวกแบบมีกระแสว่าเออเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยอะไรยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ อืม อาความสนิท
ก็สสถานะกำลังเปิดใจด้วยกันทั้งคู่
ตอนนี้ครับ
กำลังเปิดใจด้วยกัน
ก็เปิดถ้าตามที่เขาบอกถ้าเขาบอกว่าเขาเปิดใจเนี่ยหมายถึงว่าโอก็บอกไปแล้วว่าเปิดใจหมดแล้ว
เออ อาเข้าใจ สถานะก็สนิทกันขึ้นเรื่อย ๆ
ครับ
เออ
แปลว่าคือโอบก็อ่ะคือโอบก็เปิดใจถ้าสถานะของ
อ่ะแม่
อะไรถามไม่ตะกึกตะกักเลย
แม่
อ่ะก็หมายถึงว่าคือคุณเปิดใจให้เขาเอางี้ก็ถาม
อ่ะ ครับผม
อา
ตรงคุณเปิดใจให้เขา
เปิดใจให้คนทุกคนเลย
อา จริง
อ่ะแล้วมีคนอื่นเขามาคุยไหมอ่ะ
โอ้เป็นศูนย์
อ
อ่า
อ่ะแปลว่าตอน
า
ก็เหลือคน
นี้มีคน
ก็เหลือคน
เดียว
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 ไม่
<laughs>
ไม่หมายถึงว่าเราก็แบบว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมายถึงว่าไปหาไปตั้งใจหาอะไรขนาด
อ่า
อา
นั้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบ ดี เอ็ม มาเยอะแยะเรายังไม่ตอบเลย
อา
อ่า
อา
เยอะ
เ
เอ
เลย
ออ
อ ๆ
นอกวงการอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเขาดีเอ็มมาว่าไงอ่ะส่วนใหญ่เป็น
เออ
เขาก็ส่งหัวใจมาอะไรอย่างเงี้ย
อา
รู้เลยอยากได้อะไร
อา
อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เราก็ไม่ได้ตอบคือเราไม่เคยตอบเลยคนนั้นอยู่แล้ว
<laughs> เก่งนะเราอะ
ตอบคนเดียวอย่างเงี้ย
เออ อืม
อันนั้นมันแบบว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอันนั้นเป็นการที่อยู่ใน message request ครับผมไม่ได้
อา
follow กันหรืออะไรเงี้ยบางทีเขาแบบ
อา
ดี เอ็ม มา
อ่าแต่ว่า
อา
feedback ที่เขาลงรูปคู่ก็น่ารักแล้วก็แรงมากเหมือน
เออ
ใช่เหงื่อแตกแล้ว
กัน
เออ
ทุกทีเลย
เออเขาเขาลงรูปคู่
ครับ
เออ
เราเราจะลงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยยังไม่ได้ลงเลยเพราะว่าเหมือนตอนนั้นนะครับคือเขาก็ถ่ายไปค่อนข้างเยอะคือส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะอยู่ในเครื่องเขามากกว่า
เออ จ้ะ
อา
เออ
ใช่ครับ
ผมรู้สึกมีพลังไหมกำลังใจไหมเพราะว่าคนเชียร์เยอะมากนะ
แม่หนุ่ม
ว่า
อย่าลืม
โอ้ยจริงๆมันก็เป็นกระแสตอบรับที่ดีนะครับหมายถึงว่าทุกคนก็ให้กำลังใจ
แม่หนุ่มอย่าลืมก็เลยปิดแล้ว
ไม่ลืม
กันคือเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้ว
ไม่เป็น
ปิดแล้ว
อะไรที่คือเหมือนโอบอะอยู่ใน
ๆ ผิดแล้วเหรอ?
เออน่ะคำถามนั้นแหละ
วงการนี้คือโอบเป็นคนที่
อยู่ อา
ทำให้ทุกคนมีความสุขอะครับหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าทุกคนมีความสุขโอบก็มีความสุขกับทุกคน
อา อาอืม
ยังเขินอยู่ไหมครับไปไหนมาไหนคนจะแซวเรื่องนี้เยอะจริงๆอ่า
ทุกวันนี้คนพูดทุกๆแบบ
ทั้งวงการ
ทุกๆย่างก้าวครับ
เออเออ
เออ
ไปไหนคนถามตลอด
เออเออ
ว่าอะไรวะ
ถามว่าอะไรอ่ะ
ว่า
ถามว่าอะไรนะเป็นแฟน
เขาถามว่าอะไรพี่
เขาถามว่าจริงปะเนี่ย
เออ อ่า
อา แล้วเราตอบ เราตอบว่า เราตอบว่า
เราก็ตอบว่าไม่รู้
อา
แต่เราไม่ได้ปฏิเสธ
เออด
เราก็ไม่ได้ตอบว่าเราก็บอกว่ามันก็เป็นอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปนั่นแหละครับ
อา แต่แต่
โอ้ยเหงื่อแตกแล้ว
เออ
ทุกวันนี้ต้องพกทิชชู่ซับเหงื่อตลอดใช่ไหมเพราะ
ครับเพราะว่ามีคนถามจี้ผมอย่างนี้เรื่อยๆอยู่ตลอดเลยครับ
<laughs>
ผมเหมือนเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้องสงสัยยังไงก็ไม่รู้ครับครับผม
แต่ แต่ แต่แฟนคลับ
นี่จะถามอีกนี่ผมพูดหลุดพูดแล้วเนี่ยอ่าล้อเล่นไม่หลุดไม่หลุด
แต่แฟนคลับเราก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ
ใช
อา ในเรื่องของความรักของเราว่า
่
กลัว กลัวจะผิดพลาดอะไรขึ้นมา
อ่า
มันจะบอบช้ำอีก
ใช่คือหมายถึงว่าทุกคนเขาก็หมายถึงทุกคนเขาก็เป็นห่วงครับเขาก็รู้สึกว่าเออหมายถึงว่าอยากจะให้เราแบบว่าได้เจอในสิ่งที่ดีได้เจอความรักที่ดีอะไรเงี้ยคือเราก็ขอบคุณเขานะเพราะว่า
อืม ดี อะฮะ เออ
เขาก็คงเห็นเราเติบโตมาเรื่อยๆแหละในตลอดระยะทางที่แบบเราแบบมีความรักมาอะไรเงี้ยครับผมเราก็ขอบคุณเขาครับผมใช่
อืม อือฮึ อาไม่รู้
คือความรักครั้งต่อไปของโอบมันจะต้องแบบ คิดหรือวางแผนหรือว่าอะไรมาก
มันก็ค่อนข้างจริงจังแล้วนะครับหมายถึงว่าในในในยุคเอ่ออายุของโอบตอนนี้มันกำลังจะถึงสามสิบแล้ว
อืม อืม
คือหมายถึงว่าเราอาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมายถึงว่าเราอาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรที่มันแบบเด็ดขาดขึ้นหรือว่ามีการคิดวิเคราะห์ที่มากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรที่ไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันจะทำให้เป็นการคัดคนออกไปจากชีวิตเราได้ง่ายขึ้นมากกว่า
อืม อ่า เราระมัดระวังมากขึ้นนะฮะในการที่แบบว่าจะรักใครสักคนจริงๆอะไรเงี้ย
โอ้จริงๆแล้วก็คือระมัดระวังขึ้นครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการที่เอาข้อเนี้ยมาปิดกั้นตัวเองมากกว่าคือเราก็รู้สึกว่าแบบไม่ใช่เอาเรื่องนี้มาเป็นที่ตั้งแล้วทำให้เราไม่เปิดใจกับใคร
อืม อ่า อืม
แปลว่ารักครั้งต่อไปคือผมจริงจังแล้วแหละ คนที่เข้า
โอบ
จริงจัง
มาคือ
จริงจังกับทุกครั้งนะ
จริงจังทุกครั้งเออ
ใช่เอาจริงจังกับทุกครั้งแล้วโอบตั้งใจกับทุกครั้งเลยใช่
ได้อ่าฮะ อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่โอเป็นเสือหน่อยซับเหงื่อไหม
โอ้เหงื่อแตกขนาดนั้นเลย
ได้บอกของระวังนะ
รอเลย